คุณไหมมีคนเข้าฝากถาม เห็น ทางทีมงานของพรรคประชาชนเตรียมข้อมูลของภูมิใจไทยเยอะมาก และว่ากันว่าข้อมูลที่เตรียมไว้ก็แน่นมาก ตัวอย่างเช่นเขากระโดง มีเป็นแฟ้มๆเลย อยู่ๆถึงคราวที่ต้องยื่นญัตติกันจริงๆทำไมไม่ยื่นซักฟอกภูมิใจไทยเขาด้วยทำไมยื่นเฉพาะนายกคนเดียวเขาแปลกใจกัน
ค่ะก็รอบนี้ก็ต้องบอกว่าเราเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะจากเดิมเนี่ยดิฉันก็จำได้ว่าเคยมาสัมภาษณ์รายการนี้แหละแล้วก็เล่าให้ฟังว่าอภิปรายหลายรัฐมนตรีนะคะแต่พอเราดูแล้วเนี่ยว่าจุดต้นตอของปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือตัวนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ที่นำไปสู่การต่อรองอะไรต่างๆนะคะที่กับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจึงทำให้มันกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
เราก็เลยอยากที่จะโฟกัสมากๆว่ารอบนี้เนี่ยเป็นความผิดของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวในส่วนที่เป็นคดีของภูมิใจ
ครับ ครับ
หายไปไหน
ครับ
อืม
ของภูมิใจไทยไม่ได้หายไปไหนนะคะยังคงจะ
อืม
เดินหน้าทำต่อแน่นอนก็ต้องบอกว่าสมัยประชุมหน้าเนี่ยมันเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะคะเราสามารถที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อได้ถ้ารอบนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันยังไม่สำเร็จมรรคผลนะคะ
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ก็ไม่ไม่เสียเปล่า
ครับครับหมายความว่าอภิปรายครั้งนี้จะไม่มีเรื่องเขากระโดงใช่ไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอฟังค่ะ
โอเค
อืม
อภิปรายนายกคนเดียวถ้าจะเอาเรื่องเขากระโดงเสียบเข้าไปมันจะเสียบอย่างไรอะคุณไหมนึกไม่ออก
อืม มันจะเชื่อมโยงยังไงให้เห็นภาพ
อ๋อดิฉันคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ในหลายๆอย่างนะคะเนื่องจากว่า
อืม
พอมันเป็นการเจรจาต่อรองมันเป็นดีลกันแล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะ แสดงภาพให้เห็นนะคะว่ามันมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันได้บ้าง
ครับ ครับ ครับ